โอ้ปลาในปลาขาวปลาขาวนะครับปลาขาวสองตัว โอ้ ปลาขะแยงครับ นี่นี่ ปลาขะแยง ถูกครับ ลงมาจากสุครับจากนองครับ โอ้นี่ก็ได้เวลาแล้วครับหกโมงกว่าๆนะครับเดินทางไป พุละกว่าจะถึงก็มืดพุละครับ นี่ก็คือถนนหนทางครับ เป็นทางมาทีเนี่ยละ ยังตกอยู่นะครับนี่ น้ำล้นคันบ่ น้ำล้นคันพี่น้อง ยังเว้นอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาข้ามเด็กโอ้ ก็บุมีมองก้านแล้วนี่ ไปหาพ่อใหญ่เพิ่นก่อนเล่นน้ำเพิ่นตัวน้อย โอ้เสียงกบเสียงเขียด เสียงอึ่งอ่างห้อง โอ้โหครับ รอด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  ครับน้ำน้ำน้ำครับ น้ำท่วมมโหฬารเลย มีคนอยู่อยู่ว่า โอ้มีอยู่เนาะ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ นึกว่าเสียงไงตอนนี้ก็รอจังหวะนะครับมาฮอดแล้วก็ได้ มาตะเวียงตะเวียนพด มาก็เห็นตาเท่านี่แหละเพิ่นอยู่เที่ยงนะครับมื้อนี้ อืมเห็ดจังกินข้าวเนาะมึงเนาะ ช้างอันนี้
โอ้โหมันกิน
ปิ้งปลา
เมื่อกินปลาเหนียวเจ็บแห่เจ็บข้างกินปลาน้อยว่า
เออกินปลาน้อยเนาะ
ก็บอกเออเหี้ยวเลย
โมเมนต์มองมันถึงเท่านี้นะ
เบื่อ น้ำคือพกเสือกินมากเลย
บรรยากาศนะครับ น้องเอ้ย อ่านะครับสุกแล้ว ปลามองบ่นี่ โอ้ได้การได้การเจ้าเจ้ายังเจ้าปลาบ่ เจ้ากบ ว้าวได้กบอยู่เนาะ
น้ำมันเขาต้องได้ยินน้องได้
การกบน้อยเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามันมืดจะหน่อยจังไปเบิ่งมอง พยายามมอง เจ้าบ่ไปบ่
บ่ได้บ่ได้ลงเพลงเลยแบบนี้
บ่ลงเถียงเลย
นี่อีก
ป๊าดทิโต ได้กินปิ้งปลาแล้วล่ะบ่ลงเถียงละ อ๋อ ไปจะพยายามดักซะ
คือตัวนี้ไปบ้านต้องมาเลย
จันวันจังหวัดสิมาอยู่นะมา
นั่นมันชองเกี่ยวมาพวกนั้น
อาสภาพฝนตกนะครับ ไปเบิ่งงมองครับยามมองเพิ่นใส่ไว้ครับ โอ้ยน้ำครับ มีปลาพืชอยู่บ่ล่ะ พอปลาลงปลาสิลงปลาสิลง อืม โอ้ปลาในปลาขาวปลาขาวนะครับปลาขาวสองตัว โอ้ โหสอง โอ้ถือกี่ตะคน ถือกี่ไหน โอ้ นี่ครับ สอง อันนี้ปลา ปลาขะแยงครับ นี่นี่ ปลาขะแยง มาไปเรื่อยๆเขย่าออกพร้อมเขย่า เดี๋ยวจะมาเก็บ ถือได้ตะโกนเหรอ นี่ครับ โอ้มานมานมาน สาม สี่ ครับ นี่ ตัวนึง ปลาเค็งอันนี้ โอ้ ปลาเค็ง โอ้ตัวมันใหญ่เลยนี่ พี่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 แบบนี้ โอ้พี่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  โอ้ครับโอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยโอ้โห โอ้ปลาคอกระทึก รุดแล้วปลาเคาะ ปลาคอมันเป็นปลาบ่มี ก้าง สุดละ เดี๋ยวจึงมาเก็บ ยามเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน กูครับน้ำ เพียงหัวเข่าเลยครับ เอาตรงนี้แห้งเพียงแอลครับ พี่น้องเอ้ย ไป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  การป่าก็บ่ได้แล้วเพียงแอล มาเบิ่งมองตัวนี้มัน มองอีก อีก ด่างนี้ โอ้ป่า ป่ามันก็มีอยู่ครับ หลายหลายหลายโอ้โห การหลอกหินนี่ ปลาเค็ง ถึงว่า พอน้อย ไปพยายามมองครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บน้ำหลัง หลายหลาย เก็บเบิดบบุ เออโอ้ อันนี้แห้งเลิกพี่น้องเอ้ย มีตัวแล้วนี่ พอได้กินพอได้กินโอ้สามครับ ดึงขึ้นมาสามตัว มองกลางคืนนะครับขนาดมองขาดเลยนะครับ อยากซื้อใหม่แล้วมอง อยากมีเสร็จ อืม ปลา แม่นเบิดป่าครับ ถูกมอง อ่าเดี๋ยวค่อยปิดเดี๋ยวค่อยปิด นี่คือบรรยากาศนะครับน้ำหลากนะครับฝนตกสามมือติดล่ะ โอ้ย ได้กิน หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ป่ามันไม่ใหญ่แต่ว่ามัน ก็พอได้ไปตากแห้งตากหยังไว้ อืม ฝนตกนะครับเนี่ย เสียงน้ำนะครับ พระธาตุอยู่น้ำไหลน้ำมัน ล้นคูล้นคันละ ขนาดมองขาดได้ยังได้กิน ปลาขาวนี่ สอง สาม อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาดุกครับ ตัวนี้ปลาขาว ปลาขาวมน เอิญ มันก็ติดนะครับ ขนาดมองขาดได้นี่ครับ ถือว่าลายอยู่ มองขาดยังได้กินนะครับนี่ โอ้สามพวกครับ เออมันทางน้ำไหลเนาะ มาเบิ่งตัวพี่มาเบิ่งตัวพี่ มาเบิ่งตัวพี่พี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปลาขาว พี่น้องเอ้ย โอ้ สองครับ โอ้ โอ้โห ครับ ด่างมัน ขาด ก็มาเอาบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนให้นะครับให้มันแปลกหูแปลกตา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สุดละมอง โอ้สองตอนนี้ครับสิปิดซ้ำ พุละสี่ทุ่มพุละสี่เลี้ยว ป้าไว้มันกระสิ ป้าไว้มันกระสิตาย เน่า นะครับ นี่ก็คือต้อง พุละ สิได้ปิดกลับแล้ว มองเป็นมองที่นะครับปลามันเลยถือที่ ไม่ค่อยมีปลาใหญ่ พอได้กิน หาอยู่หากินก็ได้ หมวกกบเขียด พวกอึ่งอ่างพวกปลาพวกนี้ มันสิบรัก ฝนตกนี่ เห็นแล้วสำได้เลยนะ ปลาขะแยงปลาขะแยง สองนี่ก็สองครับ สองครับพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวโอ้พี่ นี่ปลานี่ครับ โอ้สัมสีเอา โอ้โห นี่เขายามดางใส่ดางยามดางกลางคืนครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ฮะ อยู่ทางเอาครับ ปลา ฝนตกปลาเล่นแล่นเล่นน้ำฝน จะได้เขย่า ถ้ามันถือใบไม้ถืออย่างก็ เขย่าออกนะครับแบบนี้ ถูกครับ ลงมาก็คือครับเป็นนองครับ อืม น้ำมันข้ามทางมาเลยนะครับ นี่ครับก็ เนี่ยครับคือบรรยากาศนะครับมาหาอยู่หากิน นะครับ นัดกันไว้แล้วก็เพื่อนกลับมาใส่มอง ใส่มองมากับ เพื่อนบอกชวนผมมา ผมบอกจะมาการป่า น้ำมันประท้วมมันนี่ น้ำมันท่วมเลยก็เลย ชวนกันลงมายามมองครับ โอ้ปลาคอปลาคอ นี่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 ปลาคอนี่นี่นี่ปลาแรง หมอสอบมาซักเอานี่ได้เบิด มันบ่รัก อ่ะนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับเอามาให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งนะครับกลางค่ำกลางคืนก็ มายามมอง เบิ่งปิดป่านี่ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ จะสิขอปิดคลิปไว้นี่เพราะฝนมันตกแห้งเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ